สุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลตอนที่ 222 ถึงตอนที่ 223 1 เดือนต่อมาโฮสได้รับโอกาสในการสุ่มรางวัลประจำเดือนต้องการที่จะสุ่มรางวัลเลยหรือไม่ แน่นอนว่าข้าต้องสุ่มเลยสิ ขอบคุณที่ร่วมสนุกแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป เอ๊ะ มันไม่ใช่สมบัติระดับวิญญาณอย่างนั้นหรือ เอามาให้ข้าใช้มันก็ไร้ประโยชน์นะสิ อุปกรณ์ระดับวิญญาณค้อนสวรรค์ทองคำอันนี้แม้ว่ามันจะมีพลังที่ไม่ธรรมดาแต่ก็ไม่ใช่อุปกรณ์วิเศษชั้นเลิศอะไร ช่างมันเถอะเก็บไว้ก่อนดีกว่าบางทีข้าจะหาวิธีใช้เจ้าสิ่งนี้ได้ โลกใบเล็กอัศนีน่าจะเพียงพอแล้วหรอมั้ง ถึงแม้ว่าการฝึกฝนนี้มันจะดีแต่ก็ลำบากไปในบางที และหากว่าผ่านอัศนีวายุพวกนี้ไปได้ ก็จะพัฒนาฝีมือได้อย่างมากขึ้น โห ดูไม่ธรรมดานักร่างยักษ์ที่เคยสูง 3 เมตร บัดนี้เหลือเพียงแค่ 2 เมตรเท่านั้น หากว่าเจ้าสามารถเปลี่ยนร่างของวายุและอัศนีให้มีขนาดเท่าร่างเดิมของเจ้า ก็ถือว่าเจ้าประสบความสำเร็จที่แท้จริงแล้วล่ะนะ หยุดร้องได้แล้วข้าเตรียมรางวัลมาให้กับเจ้าแล้วล่ะ ข้าคิดไว้แล้วว่าท่านอาจารย์ต้องดีกับข้าเสมอ เจ้านี่นะรอให้ข้าพูดจบก่อนเถอะ ท่านอาจารย์อย่าทำแบบนี้สิข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะ มันจะบีบน้ำลายออกจากปากข้าหมดแล้วทำมาเป็นพูดดีไปตอนนั้นเจ้ายังเป็นเพียงแค่เด็กน้อยเท่านั้น ไหนลองเอาหม้อวิญญาณของเจ้าออกมาทีสิ พลังทั้งมหาศาลอะไรเช่นนี้ แม้ว่าหม้อวิญญาณของข้าจะไม่ธรรมดาแต่ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะมีพลังที่มากขึ้นกว่าเดิมขนาดนี้ สมบัติชิ้นนี้คือค้อนสวรรค์ทองคำมันมีพลังที่ไม่ธรรมดายิ่งนัก สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของเจ้า และเพิ่มพละกำลังให้กับเจ้า สิ่งนี้ข้าจะมอบมันให้แก่เจ้า แต่เจ้าจะสามารถใช้มันได้ไหมนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเจ้าแล้วล่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ ศิษย์เยอะแบบนี้พวกเขามีสมบัติดีๆเก็บไว้หมดเลยแฮะ ข้าคงต้องมีบ้างแล้วล่ะ ตรงนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นนิกายเก่าของหยางฉินถ้ำเมคาวาลีสินะ เสียอยู่เราลงไปดูกันเถอะ หลุมฝังศพพวกนี้ถูกทำขึ้นโดยหยางฉิน เพื่อฝังเหล่าพี่น้องของพวกเขาในนิกาย พอข้าได้มาเห็นกับตาตัวเองแบบนี้ข้าก็รู้สึกไม่ดียิ่งนัก ดินและหินพวกนี้ไม่ได้ถูกเผาไหม้อย่างสมบูรณ์สินะ ที่แห่งนี้หรือว่าจะเป็นที่ของเพลิงจักรพรรดิกันแน่นะหนึ่งในเจ็ดเปลวเพลิงที่แท้จริงของโลกใบนี้เปลวเพลิงสีเขียวที่จะเผาไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อตอนที่ข้าเห็นจางเหลยเป็นครั้งสุดท้ายเขาได้ฝึกฝนเปลวเพลิงจักรพรรดินี่นาเอาน่าใจเย็นๆก่อนนี่อาจจะไม่ใช่คนที่เจ้ารู้จักก็เป็นได้หรือบางทีเขาอาจจะเป็นปีศาจที่สามารถใช้เปลวเพลิงจักรพรรดิก็เป็นได้นะข้าเข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างเย่หงหยานและจางเหลยยังไม่ถูกสาสางอาจจะยังคงดำเนินต่อไปไม่ว่าจะเป็นเขาหรือไม่แต่ผู้ที่ทำลายถ้ำเมคาวาลีนี้เขาทำไปเพื่ออะไรกันนะหากว่าไม่ได้มีความเกลียดชังอะไรเขาจะทำมันไปเพื่อสิ่งใดกันนิกายเล็กๆอย่างถ้ำเมคาวาลีมีระดับวิญญาณขั้นกลางด้วยงั้นหรือนี่นอกจากวาลีเหมันซวนหมิงที่แท้จริงแล้วในร่างของหยางฉินข้าก็ยังคิดอะไรไม่ออกเลยแฮะใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปต่อแล้วสินะข้าไม่สนอะไรแล้วดีกว่าข้าไปต่อเลยก็แล้วกันนั่นใครกันน่ะฮึนาง เฟิงหลินชายคนนั้นน่ะข้ารู้สึกคุ้นเคยในตัวเขายิ่งนัก คุ้นเคยอย่างนั้นหรอทำไมข้าไม่เห็นพลังลมปราณที่ผันผวนในตัวเขาเลยล่ะข้าจำมันได้แล้ว1 ปีก่อนนั้นมันก็อยู่ในภูเขาขุนหลุนนั้นด้วยจะต้องเป็นเจ้าหมอนั่นเป็นแน่ที่แท้ก็เป็นชายคนนี้นี่เองดีนะข้าสามารถหลบหนีออกมาได้ในตอนนั้นและมันเป็นความผิดของเขาทั้งหมดในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้าเสียทีนะถึงเวลาที่ข้าจะต้องชำระหนี้แค้นแล้วล่ะเฟิงหลินนี่เจ้าคิดจะทำสิ่งใดกันน่ะเนื่องจากว่าเจ้าและข้าไม่สามารถมองเห็นระดับการฝึกฝนของเขาได้เขาน่าจะต้องมีพลังที่แข็งแกร่งมากเช่นนั้นเราล่อให้เขาไปจัดการอสูรตัวนั้นแล้วค่อยฉวยโอกาสจะดีกว่านะ และข้ามั่นใจว่าชายผู้นี้คงไม่สามารถเอาชนะกระทิงพวกนั้นได้แน่เฟิงหลินข้าว่าคนผู้นั้นน่ะน่ากลัวกว่าอสูรกระทิงอีกนะยังไงก็ตามแต่หากข้าคิดจะแก้แค้นแล้วก็ข้าจะขอเดิมพันมันสักครั้งดูเหมือนว่านางคงคิดจะใช้วิธีเดิมๆสินะคิดจะหาโอกาสแย่งชิงสมบัติจากข้าสินะข้าอยากรู้นะว่ามันคือสมบัติอะไรกันแล้วมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายเสียสมบัติกันแน่อีกอย่างพวกอสูรพวกนั้นก็ดูไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากดูเหมือนว่าพวกมันกำลังปกปิดอะไรบางอย่างไว้อยู่แต่ดูเหมือนว่าในหมู่พวกมันจะมีตัวหนึ่งที่ดูแข็งแกร่งเป็นอย่างนี้นี่เองที่แท้อสูรพวกนี้กำลังปกปิดพลังวิญญาณบางอย่างอยู่นั่นก็คือพลังวิญญาณของราชาปีศาจตัวนี้นี่เองถูกเจอแล้วอย่างนั้นเหรอ กระทิงกุยว่ากันว่าสัตว์อสูรตัวนี้มักจะอาศัยอยู่บนหุบเขาเซียนทางทิศตะวันออกของทะเลแต่เหตุใดถึงมาโผล่อยู่ในเทือกเขาขุนหลุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ยังไงกันล่ะเจ้าคือคนที่อยู่ข้างหลังยายหนูนั่นสินะตัวข้ากับสตรีที่เจ้าเอ่ยมานั้นหาได้มีความเกี่ยวข้องกันไม่แต่เป้าหมายของพวกเราก็เหมือนกันสมบัติที่เจ้าซ่อนไว้มันคือสิ่งใดกันที่แท้ก็ลนหาที่ตายนี่เองนี่มันเนื้อของกระทิงกุยจริงๆสินะบะบริสุทธิ์เลือดบริสุทธิ์เทาเทียมีเท้าเดียวกับยืนอยู่ได้แสดงว่าเนื้อของมันจะต้องอร่อยแน่ๆว่ากันว่าเนื้อส่วนขาน่ะคือเนื้อส่วนที่อร่อยที่สุดเลยล่ะ บังอาจยิ่งนัก แม้เป็นแค่อาหารแท้ๆอย่าได้คิดที่จะขัดขืนนักสิ หนีแล้วเข้าพวกเรา เอ๊ะกระทิงกุย10ตัวกลับถูกจัดการง่ายถึงเพียงนี้ข้าบอกแล้วว่าพวกเขาน่ะไม่ธรรมดาหรอกพวกเรารีบไปกันเถอะทีนี้เจ้าจะตอบคำถามข้าได้หรือยังหากไม่ใช่เพราะว่าสองคนนั้นข้าคงจะบดขยี้เจ้าไปแล้วเจ้าคิดจะบดขยี้ใครกันนี่นะอาจารย์ของข้าเชียวนะจะย่างหรือตุ๋นพวกเจ้าเป็นคนตัดสินใจเองเลยเถอะข้าขอตุ๋นก็แล้วกันเพราะนอกจากเนื้อแล้วก็ยังมีซุปให้ดื่มด้วย เอาล่ะทีนี้จะพูดหรือไม่พูดข้าจะพูดแล้วมันก็คือต้นเหล็กกล้านะณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ <laughs> น่าสงสารนะครับแบบกระทิงของเรานะครับเจอเทาเทียไม่พอเจอศิษย์เทพอีกต่างหากนะครับเรียกได้ว่าแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครที่โผล่มานะครับไม่รู้จำกันได้หรือเปล่านะครับตั้งแต่ถ้ำสมัยนู้นที่พระเอกเข้าไปสู้กับอสูรลิงนะครับตอน100กว่าเนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็มาโผล่อีกทีก็ตอน220เลยนะครับผู้หญิงคนนี้ผ่านไป100ตอนถึงจะโผล่มาอีกทีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับมีค้อนฮาวเทียนของถังซานด้วยครับค้อนสีทองส่วนสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับไม่มีเนี่ยหลี่นะครับผมจะขอเลื่อนไปลงสักวันเสาร์ก็แล้วกันเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมยังอยู่ในช่วงอบรมอยู่ครับยังไม่ได้กลับเลยนะครับกลับอีกทีก็คือวันศุกร์เลยเพราะงั้นช่วงอบรมอยู่ไม่สามารถทำได้เลยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถลงให้ได้ยังไงไว้เจอกันอีกทีในวันเสาร์นะครับสำหรับเรื่องเนี่ยหลี่เดี๋ยวผมลงไว้ให้เลยยังไงไว้เจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ